กลิ่นมาลีที่มีปัญหาตอนนี้
อืม
พี่ใหม่ได้ความคืบหน้าหรือยังว่าจะได้ออนเมื่อไหร่
อันนี้รอฟังเอ่อพี่ก็รอฟังจากผู้ใหญ่อยู่เหมือนกันก็ก็รอว่าจะยังไงแต่ทุกอย่างตัดเสร็จเรียบร้อย ทุกอย่างเสร็จสิ้นหมดแล้วพร้อมที่จะออกอากาศแต่ว่ารอทางผู้ใหญ่ว่าจะจะจะพร้อมให้เรา ฉายเมื่อไหร่หรือผู้ใหญ่เองนั่นแหละพร้อมฉายเมื่อไหร่
เพราะกำหนดการเดิมคือเดือนพฤษภาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็เลื่อนมาโดยที่ยังไม่ทราบกำหนด
ยังยังไม่ทราบกำหนดเลยครับอืม
พี่ใหม่มีความ กังวลยังไงบ้างตอนเนี้ย ในเราในฐานะผู้กำกับอ่ะ
อ่า
แบบเหมือนกับยังบอกมองไม่เห็นจุดสิ้นสุดเลย
สำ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 หรับกลิ่นมาลีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็แค่รู้สึกว่า ถ้าไม่ได้ฉายจริงๆหรืองดไปจริงๆมันเสียดายงานอีกตัวหนึ่งที่เรารู้สึกเราเราตั้งใจทำน้องๆทุกคนตั้งใจทำก็จะเสียดาย
ใจพี่ใหม่นะคะตอนนี้เรารู้สึกว่าจะได้ฉายหรือไม่ได้ฉายหรือว่าเลื่อนไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าอันไหนมันเป็นทิศทางของละครเรื่องนี้มากกว่ากัน
คิดว่าได้ฉาย
อ่า
สำหรับผมนะ
ค่ะ
อันนี้ทางผู้ใหญ่ผมไม่รู้แต่เพราะผมรู้สึกว่า
ค่ะ
ถ้าถ้าดูความตั้งใจของนักแสดงของทีมงานของสิ่งที่ออกมาเนี่ยน่าจะแบบว่าใจอ่อนให้ให้ได้ให้ได้ฉายและและคนดูยอมรับ ที่จะดู
ซึ่งเวลาเป็นตัวแปรสำคัญ
ใช่ครับใช่ครับ
พี่ใหม่พี่ใหม่มองว่าแบบโอเคละเรื่องนี้ทุกคนบอกว่าสารตั้งต้นมันเกิดจากข่าวคราวของโตโน่อะไรเงี้ยค่ะตัวพี่ใหม่เองเรารู้สึกยังไงบ้างเราแบบมีความเข้าใจเรื่องนี้กับของน้องหรือมีความอาจจะมี ยังไงมีความรู้สึกแบบ ยังไงบ้างไหมพี่ใหม่
อันนี้จริงๆถ้าเป็นพี่ใหม่เองอ่ะพี่ใหม่พูดยากเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของน้องแล้วเราก็ยอมยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้โทษใครใดๆทั้งนั้นมันเป็นเรื่องของของของส่วนตัวของคนนะครับอืม
แต่จริงๆแล้วคิดว่าถ้าสมมติว่ายังสามารถ on air ได้มันจะมีสิ่งที่กว่าไหม
ถ้าถ้าออนแอร์ได้น่าจะ
เออณเวลานั้นน่ะ
ณเวลานั้นใช่ไหม
น่าใช่
ผู้ใหญ่คิดถูก
ก็คือยังเชื่อว่าเป็นคำตัดสินที่ผู้ใหญ่น่าจะมอง
ใช่ครับใช่
ส่วนตัวพี่ใหม่มองว่าเรื่องเรื่องส่วนตัวของดารา แฟนๆดาราที่ทำให้แฟนๆอาจจะไม่เปิดใจไหมคะพี่ใหม่ว่า
ก็ก็มีส่วนแต่เหมือนอย่างที่ใหม่บอกว่า บางทีเรื่องส่วนตัวของเขาเออเป็นแฟนแฟนคลับก็ให้แยกให้แยกกันนิดโอเครู้ว่าบางอย่างถูกต้องบางอย่างไม่ถูกต้องแต่อยากจะให้ให้แยกให้แยกเรื่องส่วนตัวของน้อง
วิธีแก้มันมีอะไรได้บ้างคะพี่ใหม่การตัดต่อการตัดอะไรออกอะไรเงี้ยมันช่วยได้ไหมคะหรือว่ามันไม่ได้เลย
ตัดต่อช่วยเพื่อให้ได้ออกอาก ใช่ไหม
ค่ะ
คือด้วยความที่น้องต้องเป็นเป็นเป็นตัวหลักไม่รู้จะตัดออกยังไง
ตัวหลัก แล้วด้วยเรื่องราวคือแบบพระเอกก็คือเป็นคนรักเดียวใจเดียวอะไรอย่างเงี้ยพี่ใหม่พี่ใหม่กลัวกระแสที่มันจะตามมาไหมคะ
เอ่อถ้าเกิดว่ามองในแง่
ที่อาจจะโดนเอฟเฟกต์อะไร
อ่าถ้าเกิดว่ามองในแง่ของสังคมที่เขากำลังมองกันอยู่อ่ะมันก็ย่อมมีเอฟเฟกต์แหละเพราะว่าจากจากตัวละครที่มันรักเดียวใจเดียว รักพี่เสียดายน้อง รักสองคนอะไรอย่างเงี้ยแต่
ค่ะ
แต่แต่ในเรื่องตัวละครเขาก็มีเหตุผลที่ที่ชัดเจนของเขา
ค่ะ
พี่ใหม่คิดว่ามันก็มีผลแหละครับ
เรามีการพูดคุยกับนักแสดงในเรื่องยังไงบ้างคะเพราะทุกคนก็น่าจะแบบ รออยู่
สำหรับคนอื่นๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
สำหรับคนอื่นเนี่ยก็ได้คุยบ้างก็ทุกคนเข้าใจลิชชี่เข้าใจ ก็รอได้ถ้าถ้าจะมีงานสักชิ้น <laughs> ให้คนดูได้ดูน้องอีกอะไรเงี้ยเพราะนั้นพี่ใหม่เชื่อว่าสักวันหนึ่งน่าจะได้ดูกัน
ได้คุยกับโตโน่บ้างไหมคะพี่ใหม่
ยังไม่ได้คุยกับน้องเลย
ความหวังปีนี้น่าจะได้ดูไหมคะพี่ใหม่ ในมุมเราในมุมเรา
ยังไม่
หรือว่าเราแบบได้คุยกับผู้ใหญ่ไหมได้ถามไหมเพื่อ
ไม่ได้ไม่ได้คุย
สัญญาณ
เอ่อพี่ไม่ได้คุยกับผู้ใหญ่เลยแล้วเป็นเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่เขาตัดสินใจเพราะเพราะเราแค่ส่งมอบงานทุกอย่างให้เสร็จสิ้นแล้ว
เพราะอย่างเรื่องเนี้ยพี่ใหม่ก็ทุ่มเทมากมากเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากให้ได้ on air
ขออภัยสื่อมวลชนนิดนึง
ใช่
จริงๆนอกจากเรื่องบทแล้วเห็นว่าฉาก
นะครับขออนุญาตใช้เสียงสั้นๆตรงนี้ ขณะนี้สิบ
ความแบบ
เก้านาฬิกาสี่สิบนาที
อลังการในฉากมาตรงนี้คือแบบค่อนข้าง
อีกยี่สิบนาทีนะครับภาพยนตร์จะฉายตรงเวลานะครับ
มันคือมันคือความอัดอั้นมาจากสิ่งที่เราเคยทำ
ภาพยนตร์จะฉายตรงเวลาขอให้ท่านเข้าโรงได้เลยครับขอบคุณครับ
แล้วพอได้ทำแนวที่มัน คล้ายๆกันเข้าทางกันมันก็เลยใส่เต็มที่มันก็เลย ฉากเอ่ย คอสตูมเอ่ยอะไรเอ่ยเออ สวยงามไปหมด แล้วก็หมายว่ามันมีความน่ารักมันมีความโรแมนติกอ่ะ เสียหาย
อ่า
เอ่อตอนนี้มันยังไม่มีความเสียหายแค่ว่ารอเวลาว่าเมื่อไหร่จะได้ออกอากาศแค่นั้นเอง
มีผลพี่ใหม่กลัวมีผลกับสปอนเซอร์ไหมสปอนเซอร์ที่จะแบบเข้ามา support ละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้อันนี้พี่ใหม่ อันนี้พี่ใหม่ไม่ไม่ทราบจริงๆเพราะมันเป็นเรื่องของการตลาดของทางผู้ใหญ่ของทางช่องเอง
รออย่างเดียวก็คือรอความเรียกก็คือรอ
รอ รอและอยากให้ได้ดูด้วย
อ่า